สวัสดีค่ะสาวๆนีน่าเองนะคะนีน่าจาก Nina Beauty World ค่ะ วันนี้นะคะนีน่ากลับมาถึงบ้านเร็วกว่าปกติเล็กน้อยนะคะ ก็คือไม่มืดจนเกินไปนะคะนีน่าก็เลยจะมาทำ Night Routine ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะว่าหลังจากกลับมาถึงบ้านแล้วในทุกๆวันนะ สมมติถ้าเนี่ยไปทำงานกลับมาเนี่ยนีน่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ จนถึงตอนนอนค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ ตามไปดูกันเลย
สิ่งแรกที่นีน่าทำนะคะ คือพุ่งตัวไปที่ห้องครัวก่อนเลยค่ะ เพื่อทานอาหารเย็นนะคะ ปกติคุณแม่จะทำอาหารเตรียมไว้ค่ะ แต่ถ้าวันไหนไม่มีนะ นีน่าก็จะทานคลีนฟู้ดเป็นกล่องที่นีน่าสั่งมานะคะ ทานอาหารเย็นยิ่งทานเร็วเท่าไหร่นะคะ ก็จะยิ่งเผาผลาญเร็วมากเท่านั้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นเวลาของครอบครัวค่ะ ตรงนี้นะคะเนี่ยก็จะใช้เวลานั่งคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็นั่งดูทีวีไปด้วยค่ะ บ๊ายบายคุณพ่อคุณแม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ คราวนี้เนี่ยก็จะขึ้นห้องทำภารกิจส่วนตัวแล้วค่ะ ก่อนที่จะล้างหน้าเนี่ยก็จะล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็มา clean makeup ด้วยตัวนี้ค่ะ Skin Plants Absolutely Clean and Remover นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ออร์แกนิกนะคะ แล้วก็ทำจากธรรมชาติค่ะ ดังนั้นจึงเหมาะมากๆสำหรับคนที่ผิวบอบบางแล้วก็แพ้ง่ายแบบนีน่านะคะ และยังสามารถควบคุมความมันแล้วก็ลดการเกิดสิวได้ด้วยค่ะ ที่สำคัญที่สุดเลยนะ ก็คือเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดจริงๆนะคะ ตามที่เห็นในวิดีโอเลยนะคะ แล้วพอทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเนี่ยยังทำให้ผิวหน้าเราชุ่มชื่นแล้วก็ไม่แห้งตึงอีกด้วยค่ะ Remove เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาล้างหน้าอีกรอบด้วยตัวโฟมล้างหน้าค่ะ นี่จะใช้สำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าวันไหนเนี่ยเนี่ยแต่งหน้าไม่เยอะนะคะ ก็จะล้างหนึ่งรอบค่ะ แต่ถ้าอย่างวันนี้นะคะ เนี่ยก็จะล้างด้วยกันสองรอบค่ะ เพื่อความสะอาดหมดจดจริงๆค่ะ ถ้าวันไหนนีน่ารู้สึกว่าผิวหน้านีน่าอ่อนล้ามากๆนะคะ เนี่ยจะมาสก์หน้าค่ะ ด้วยตัวนี้ค่ะ เป็นตัว Fresh Rose Face Mask นะ ตัวนี้ชอบมากๆจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นมาสก์สูตรเจลเย็นนะคะ แล้วเขาก็ผลิตจากกลีบดอกกุหลาบแท้ๆจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้น texture ดีมากๆ เวลาลงไปที่ผิวเนี่ย จะรู้สึกเย็นสบายนะคะ แล้วก็รู้สึก ถึงกลิ่นหอมของดอกกุหลาบจริงๆค่ะ มาสก์เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วนีน่าก็จะไปอาบน้ำต่อเลยค่ะ ระหว่างอาบน้ำนะคะ พยายามอย่าให้น้ำโดนหน้านะคะ เพราะว่าพออาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะถึงเวลาการล้างมาสก์ออกทันทีพอดีเป๊ะนะคะ ตอนล้างมาสก์ออกเนี่ยจะรู้เลยว่าผิวหน้าเราเนี่ยทั้งนุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นมากจริงๆนะคะ เพราะว่ามาสก์ตัวนี้เนี่ยเขามีหน้าที่ปลอบประโลมนะคะ ปรับสีผิวแล้วก็ฟื้นฟูสภาพผิวของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นีน่าก็จะใช้โทนเนอร์นะคะ เหยาะใส่สำลีแล้วก็เช็ดให้ทั่วผิวหน้าค่ะ สำหรับโทนเนอร์นะคะ สามารถเลือกใช้ตามสภาพผิวของตัวเองได้เลยค่ะ อย่างของนีน่านะก็สำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็เข้าสู่ขั้นตอนการบำรุงผิวค่ะ เริ่มแรกนะคะเนี่ยจะใช้น้ำแร่ฉีดให้ทั่วหน้าค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมผิวให้พร้อมนะคะสำหรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะนีน่าจะบำรุงผิวด้วย สอง ขั้นตอนจาก Olay Regenerist Overnight Miracle นะคะ เขาบอกว่าจะช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิวในช่วงกลางคืนนะคะ ก็จะทำให้พวกริ้วรอย อาการหย่อนคล้อย แล้วก็ความหม่นหมองต่างๆเนี่ยลดน้อยลง ซึ่งจริงๆเขาบอกว่าภายใน ห้า คืนนะคะ ก็สามารถเห็นผลได้เลยนะคะ ตัวแรกที่น่าใช้ของเขานะคะ จะเป็นตัว Miracle Boost Youth Pre Essence นะคะ แล้วจากนั้นก็จะตามด้วยตัว Micro Scrubbing Night Cream ค่ะ พอทาปุ๊บนะรู้เลยว่าหน้าเนี่ยชุ่มชื่นขึ้นแล้วก็ดูเต่งตึงขึ้นด้วยค่ะ บำรุงผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ คราวนี้เนี่ยก็จะลงจากห้องนะคะ แอบไปชงโกโก้ขึ้นมาดื่มก่อนนอนค่ะ โกโก้ที่นีน่าชอบมากๆ แบรนด์นี้นี่ love จริงๆนะคะ คือแบรนด์ Swiss Miss ค่ะ แบรนด์นี้เนี่ยเขาดังมากๆในอเมริกาขายดีที่สุดในอเมริกาเลยนะคะ เพราะว่ารสชาติอร่อยมากๆ และที่สำคัญคือใช้โกโก้แบบคุณภาพดี แล้วเขาก็ใช้นมสดแท้ๆจริงๆนะคะ ในการมาทำนะคะ แล้วง่ายมากๆเลยอ่ะ คือมันจะมาเป็นซองๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ฉีกซองนะคะ เทใส่แก้ว แล้วก็ชงกับน้ำร้อน แล้วก็ดื่มอุ่นๆตอนกลางคืนได้เลยนะคะ ง่ายมากๆที่สำคัญคือเขามีหลายรสชาติให้เราเลือกนะคะ อย่างตัวนี้นะเนี่ยชอบรสนี้ค่ะ Rich Chocolate ค่ะ แล้วนีน่าก็จะมานั่งทำงานต่อบนเตียงนะคะ พร้อมกับคุย Skype กับแบงค์ค่ะ ติดมานะคะ ตั้งแต่ตอนอยู่เมืองนอกแล้วนะ จนถึงตอนนี้นะคะ ก็ยังติดการคุย Skype กันทุกคืนจนถึงป่านนี้นะคะ พอถึงเวลาใกล้ง่วงนะคะ ตอนสักประมาณเที่ยงคืนนะคะ ก็จะปิดทุกอย่างนะคะ แล้วก็ไปแปรงฟันก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครยังมีการทานน้ำทานอาหารรอบดึกนะคะ ก็ต้องแปรงฟันก่อนทุกครั้งค่ะ และแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาขึ้นเตียงเป็นครั้งสุดท้ายของคืนนี้นะคะ ก็ขึ้นมาบนเตียงนะคะ เตรียมพร้อมนอนเต็มที่ค่ะ ก่อนน่าจะนอนนะคะ น่าจะแกะผมก่อนเนี่ยเป็นคนปล่อยผมตอนนอนนะคะ แล้วที่สำคัญห้ามลืมเลยนะคะ คือบำรุงริมฝีปากค่ะ นีน่าใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นตัว Fresh Sugar นะคะ Advanced Therapy Lip Treatment ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยบำรุงริมฝีปากของเรานะคะ แล้วก็ช่วยทำให้พวกรอยย่นรอยร่องริมฝีปากของเราเนี่ยดีขึ้นตื้นขึ้นด้วยนะคะ ดีมากๆเลย หลังจากนั้นค่ะ กราบหมอนก่อนนอนทุกคืนนะคะ อันนี้นีน่าทำเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ปิดไฟนะคะ เที่ยงคืนพอดีเป๊ะนะคะ แล้วก็ นอนหลับสบายค่ะ เย้ ก็จบหนึ่งคืนของนีน่านะคะสำหรับ Night Routine นะคะ เช้าวันใหม่รุ่งขึ้นนะคะ เป็น Lazy Morning Routine ของนีน่านะคะ ถ้าใครยังไม่เคยดู Lazy Morning Routine ของนีน่านะคะ กดดูจากลิงก์นี้ได้เลยนะคะ รับรองว่าสดใสแล้วก็มีทิปส์ดีๆไม่แพ้กันเลยค่ะ